สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับครูอ้อมอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้ค่ะ การเรียนรู้บทที่สาม ชื่อหน่วยว่าเพื่อนกันค่ะ เรามา รู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ คำแรกคำว่าไก่ อ่านว่ากอไอไก่ไม้เอกไก่ค่ะ คำต่อมา ลูกช้าง อ่านว่า ลออูกอลูกชออางอช้างไม้โทช้างลูกช้าง คำต่อมาคำว่าชู ชออูชู ต่อมาคำว่าจ้องอ่านว่า จอองอจองไม้โทจ้อง ต่อมาคำว่าร้อง อ่านว่า รอองอรองไม้โท ร้อง ต่อมาคำว่าเรียกอ่านว่า รอเอียกอเรียก ต่อมาคำว่าเพื่อน อ่านว่าพอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน และต่อมาคำว่าเด็กอ่านว่าดอเอกกอเด็ก ต่อมาคำว่าพา อ่านว่าพออาพา คำว่าไปอ่านว่าปอไอไป คำว่าตัวอ่านว่าตออัวตัว คำว่าโตอ่านว่าตอโอโต คำว่าเราอ่านว่ารอเอาเรา คำว่ากันอ่านว่ากออะนอกัน คำว่าเป็นอ่านว่าปอเอนอเป็น คำว่า แอกอ่านว่าอแอะกอแอก รวมกันสองคำเราอ่านได้ว่าแอกแอกนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะมาอ่านเนื้อหาในเรื่องของเพื่อนกันแล้วนะคะ นักเรียนคนไหนอ่านได้แล้วอ่านไปพร้อมๆกับครูอ้อมได้เลยนะคะส่วนใครที่ยังอ่านไม่ได้ค่อยๆอ่านตามไปนะคะ เพื่อนกัน ภูผาพาใบโบกใบบัวไปหาเด็กๆเด็กๆดูภูผา เด็กๆดูลูกช้าง เด็กๆดีใจเรียกใบโบก เด็กๆดีใจเรียกใบบัว ไก่จ้องเพื่อนช้างตัวโต ลูกช้างชูงวงร้องแอกแอก ภูผาดีใจ เรามาเป็นเพื่อนกัน จบไปแล้วนะคะในส่วนของ part แรก เรามาใน part ที่สองอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ชื่อว่าเพื่อนลูกช้างค่ะ เพื่อนลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆตัวเล็กกว่าลูกช้าง จบไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยที่สามกันนะคะ ครูอ้อมก็มีการบ้านมาฝากนักเรียนสองหน่วยที่ผ่านมาในหนังสือของเราจะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนเลขไทยนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ก็จะเป็นการเขียนเลขไทย ให้นักเรียนเขียนจำนวนตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนของแก้วชาไข่มุกนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมวาดภาพแก้วชาไข่มุกให้ครบถ้วนตามที่ครูอ้อมให้ตัวอย่างไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ